ขนมค่ะ ขนมค่ะ ห่อละสามห้าค่ะ สามห่อร้อยค่ะ ขนมค่ะ ขนมค่ะ ขนมอร่อยอร่อยค่ะ ขนมค่ะ
ขนมน่ากินจัง ขายไงจ๊ะ
ห่อละสามสิบห้าบาทค่ะ สามห่อร้อยค่ะ
โหแพงจัง ขนมห่อแค่เนี้ยสามห่อห้าสิบบาทก็พอมั้ง
ไม่ได้ค่ะพี่ หนูรับเขามาแพงค่ะ
เอาน่าดีกว่าขายไม่ได้นะ อากาศก็ร้อน ขายหมดไวๆ จะได้รีบกลับบ้านไง
อืม แต่ว่า เออพี่คะ มีแค่ห้าสิบบาทเองค่ะ พี่ยังขาดอีกห้าสิบบาทค่ะ
จะเอาไหมห้าสิบบาทอ่ะงั้นฉันไม่ซื้อนะ ขนมมันบ้านอย่างเงี้ย ขายแค่สามถุงห้าสิบบาทก็พอแล้ว
อืม แต่ว่าพี่คะ
อย่ามาเรื่องมากนะ ต้นทุนแค่ไม่กี่บาทเอง ฉันช่วยซื้อเนี่ยก็บุญเท่าไหร่แล้ว โอ๊ยหลีกไปฉันจะขึ้นรถ ฮัลโหล ปุ๋ยเหรอ เฮ้ย จริงดิ กระเป๋ากุชชี่คอลเลคชันใหม่ที่ฉันสั่งเหรอ ได้แล้วเหรอ โอ้ย ได้เลยได้เลยได้เลย เดี๋ยวเย็นนี้เจอกัน จ้า ขอบใจจ้า โอเค จ้ะ บาย
คนสมัยนี้แต่งตัวดีดีแต่ทำไมชอบเอาเปรียบคนจนจัง <sighs> ขนมค่ะ ขนมอร่อยอร่อยค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้หญิงเมนูครับ
ขอบคุณค่ะ อืม กินอะไรดีนะ ที่นี่อะไรอร่อยอะคะ
ที่นี่ซูชิเราอร่อยทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นข้าวหน้าปลาไหลหรือว่าข้าวหน้าหมูนะครับ
อืม อืมงั้นเอาเป็นเซตนี้แล้วกันค่ะ
รับอะไรดีครับ
เป็นโตะซูชิเซต
เป็นโตซูชิเซตนะครับ
ค่ะ แล้วก็เอาเป็น
เครื่องดื่มรับอะไรดีครับ
เครื่องดื่ม เอาเป็นชามะนาวแล้วกันค่ะ
ได้ครับชามะนาวนะครับหนึ่งที่
แล้วก็ เอาเป็นอันนี้หนึ่งที่ อันนี้ด้วย
โอเคซูชิแซลมอนได้ครับ
ค่ะ อันนี้ด้วยค่ะ
ครับผมรบกวนรอสักครู่นะครับ
ค่ะ
ครับผมเดี๋ยวขออนุญาตเก็บเมนูครับ
ค่ะ
น้องลูกค้าโต๊ะนั้นสั่งไอ้นี่นะแซลมอนนะ ทำให้ด้วยแล้วก็มีเบนโตซูชิชุดชุดหนึ่งนะครับ
พวงมาลัยไหมจ๊ะพวงละยี่สิบบาทจ้า วันนี้วันพระนะจ๊ะ
ยายจ๋าซื้อพวงมาลัยหน่อยจ้า
จ้าเอากี่พวงจ้าพวงละยี่สิบบาท
เอา เอาสองพวงจ้ะ
สองพวงนะ
จ้า
จ้ะ วันนี้วันพระจ้า
จ้า
ขอให้รวยๆนะคะ
จ้า นี่จ้ะยาย
จ้า ขอบคุณมากจ้า
จ้ะ
พวงมาลัยไหมจ้าพวงละยี่สิบบาทจ้าวันนี้วันพระนะจ๊ะ พวงมาลัยไหมจ้าพวงมาลัยพวงละยี่สิบบาท ไปขายในร้านอาหารดีกว่าน่าจะมีคนช่วยซื้อเยอะ
อาหารที่สั่งได้แล้วครับ
ขอบคุณค่ะ โอ้ยน่ากินจังเลยอ่ะ อืม ถ่ายรูปกันดีกว่า ถ่ายรูปลงไอจีดีกว่า
ขอโทษนะครับคุณผู้หญิงอาหารในชุดมาแล้วครับ
ค่ะ อา อันนี้สวยมากเลย ขอบคุณค่ะ สวยมากเลยอ้าว กินอะไรก่อนดี อืม อืม สดมาก อร่อยอ่ะ ฟินสุดๆ อืม
พวงมาลัยไหมจ๊ะพวงมาลัย
อ่ายายจ้ายาย พวงมาลัยขายยังไงอะจ๊ะ
พวงละยี่สิบบาทจ้า
อืม โอ้โห เหี่ยวก็เหี่ยวนี่ไม่ขายเอากำไรเกินไปหน่อยเหรอจ๊ะยาย
ไม่หรอกจ้ายายเพิ่งร้อยเสร็จแล้วก็มาขายเลยจ้ะ
หืมเหี่ยวขนาดเนี้ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เอางี้แล้วกันเดี๋ยวฉันช่วยซื้อสามพวงถือว่าช่วยยายนะเนี่ย
จ้าได้จ้าสามพวงนะจ้า เอาจ้า
อันนี้จ้ะ
แม่หนู มันขาดอีกสี่สิบบาทนะเนี่ย
อะไรกัน
มันสามพวงหกสิบ
ก็บอกแล้วไงว่าดอกไม้มันเหี่ยว นี่ถ้าไปขายที่อื่นนะ ไม่มีคนซื้อหรอกนะเนี่ย ฉันเห็นยายก็เลยสงสารนะ ก็เลยช่วยซื้อไว้
แล้วยี่สิบบาทเนี่ย พรุ่งนี้ยายจะเอาทุนที่ไหน
ก็เรื่องของยายสิ เกี่ยวฉันนี่
โทษนะครับน้ำได้แล้วครับ
ขอบใจจ้ะ
เอายายขายพวงเท่าไหร่ครับ
พวงละยี่สิบบาทจ้าพ่อหนุ่ม
ถ้างั้นผมซื้อห้าพวงเลยยาย
ได้เลยจ้าพ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มใจดีมากเลย
กินข้าวมาหรือยังครับยาย
ยังเลยจ้าพ่อหนุ่ม
เอาซูชิสักจานไหมครับ
จะดีเหรอพ่อหนุ่ม
จะมีปัญญาจ่ายเหรอ จานตั้งหลายร้อย
ไม่เป็นไรหรอกครับเดี๋ยวผมเลี้ยงเอง
ขอบใจพ่อหนุ่มมากนะ
เอ๊ะนี่ จะให้คนไม่มีหัวนอนปลายเท้ามากินซูชิเหมือนฉันได้ยังไงฮะ
ทำไมจะกินไม่ได้ล่ะครับยายเขาเป็นคนเหมือนกันทำไมจะกินของแพงๆไม่ได้ครับ
งั้นก็ให้ไปกินไกลๆโต๊ะฉัน ฉันเหม็นกลิ่นคนจน
โอ้โห ถ้าคุณรังเกียจคนจนแบบนี้ ทำไมลดตัวไปเอาเปรียบเขาล่ะครับ
พูดอย่างนี้หมายความว่ายังไงฮะ ว่าฉันเหรอ
ก็เมื่อกี้เนี่ยคุณซื้อพวงมาลัยยายก็สามพวงแต่ให้เงินเข้าไปยี่สิบบาท อย่างนี้ไม่เรียกว่าเอาเปรียบเลยครับ
ก็พวงมาลัยมันเหี่ยวอ่ะ จะมาขายเต็มราคาได้ยังไงล่ะ
ก็ไม่เห็นจะเหี่ยวเลยครับคุณนี่พูดเอาแต่ได้เนาะ จะเอาเปรียบคนยังไงก็ไม่สนใจ ใจคอคุณนี่ร้ายกาจมากเลยนะครับเอาเปรียบได้แม้กระทั่งคนแก่ทำมาหากิน
นี่แกว่าฉันเหรอ
หรือไม่จริงครับยายเนี่ยเขาเล่ขายพวงมาลัยเดิมมาก็เหนื่อย แถมยังไม่ต้องมาเจอคนใจร้ายอย่างคุณอีก ยาย เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมเลี้ยงซูชิเองแล้วก็ชามะนาวสักแก้วโอเคไหม
ขอบใจจ้าพ่อหนุ่ม
ไม่เป็นไรหรอกยาย แล้วก็พวงมาลัยที่เหลือเนี่ยนะเดี๋ยวผมเหมาหมดเลย ว่าจะเอาไว้ไหว้พระหน่อยไล่สิ่งอัปมงคลเนี่ยจะไล่ออกไปจากร้านให้หมดเลย
นี่แกด่าฉันเหรอ
อ้าวแล้วนี่จะไปไหนครับ อย่าบอกนะครับว่าจะชักดาบค่าอาหาร ผมไม่ยอมนะครับ ยังไงก็ต้องจ่ายให้หมดด้วย อย่าให้ผมต้องแจ้งตำรวจนะครับ ซูชิด้วยน้ำด้วยก็ห้าร้อยสี่สิบบาทครับจ่ายให้ครบนะครับอย่าขาดแล้วก็อย่าเกิน
ร้อยสี่สิบอ่ะ เอาไป แล้วที่หลังอ่ะ เป็นแค่เด็กเสิร์ฟ อย่ามาสะเอะยุ่งเรื่องของคนอื่นเขา
คุณเข้าใจผิดแล้วครับ ผมเนี่ยเป็นเจ้าของร้านที่นี่
ฮะ เจ้าของร้านเหรอ
เอายาย เดินมาเหนื่อยๆนั่งตรงนี้ก่อนนะครับยาย ตรงนี้ครับ ค่อยๆยาย
ขอบใจนะพ่อหนุ่มที่ช่วยยาย
โอ้โห ไม่เป็นไรหรอกยาย ยากดีมีจนเนี่ยก็คนเหมือนกัน ไอ้ผมเป็นประเภทที่เห็นคนดูถูกคนไม่ได้ด้วย เออเดี๋ยวผมไปทำซูชิให้ยายก่อนดีกว่า
จ้า
กระเป๋า สวัสดีจ้ะปุ๋ย
สวัสดีแก
กระเป๋ากุชชี่ที่ฉันสั่งแกไว้ล่ะ
ฉันขายให้คนอื่นไปแล้วอะ
ขายให้คนอื่น
ใช่
ทำไมอ่ะ
ก็ฉันไม่อยากขายให้กับคนที่ชอบเอาเปรียบคนอื่นเหมือนแกไง
แกพูดอย่างนี้หมายความว่ายังไงฉันไม่เข้าใจ
ถ้าแกอยากรู้ก็ดูนี่สิ มีคนแอบถ่ายคลิปแก ตอนที่แกไปดูถูกคุณยายขายพวงมาลัยว่าจนอะ
ตายแล้ว ฉันจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนเนี่ยโอ๊ย แล้วมันเกี่ยวอะไรกับที่แกจะไม่ขายกระเป๋ากุชชี่ให้ฉันน่ะ
ก็ฉันไม่อยากได้เงินที่แกไปเอาเปรียบคนจนมานะสิ แกรังเกียจคนจน แต่ฉันรังเกียจคนที่ดูถูกคนจนอย่างแก แล้วถ้าแกไม่มีอะไรแล้ว เชิญไปได้เลยนะ
ไอ้ปุ๋ยปุ๋ย